ผมตื่นขึ้นในยามเย็นบนผ้าห่มลายมิกกี้เมาส์ตลาดนัดกับหมอนที่อากงลืมไว้พร้อมคราบน้ำลายที่สะสมกันมาเป็นแรมปี ไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่พร้อมกับกางเกงยีนที่ถอดเท่าไหร่ก็ถอดไม่ออก อาจเพราะกางเกงรัดหำแบบนี้ที่ทำให้ผมต้องฝันร้าย นี่ไม่ใช่ยามเย็นที่สดใสเหมือนกับทุกวันคงเป็นเพราะฟันที่เริ่มจะผุในปากที่ไม่รู้ว่ามาจากสาเหตุอะไรรวมไปถึงกลิ่นหมาเน่าในปากที่ตามหลอกหลอนผมไปในทุกเช้า ผมเลิกสนใจว่าฟันตัวเองจะสีเหลืองหรือสีส้มเพราะสุดท้ายแล้วหน้าตาที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแต่ไม่รู้ว่าเพราะคำสาปหรือฝันร้ายการที่ได้เห็นหน้าตัวเองเป็นเรื่องที่น่าตกใจเกินที่ผมจะรับไหว ผมคิดว่าบางครั้งเราควรขจัดความไม่สดใสในแบบเย็นวันนี้ออกไปด้วยการไปทำบุญตักบาตร แต่พอหยิบกุญแจรถมาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าการเข้าเกียร์เดินหน้าต้องอยู่ที่ตัวอักษรอะไร แต่ไม่ว่ายังไงหัวใจของผมก็เรียกร้องเป็นจังหวะว่าไม่ซิ่งก็ซีหากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปชีวิตนี้ใช้หนี้อย่างเดียว ผมคิดว่าร่างกายตัวเองคงยังไม่ค่อยแข็งแรงพอเพราะการขับรถดูจะต้องใช้กำลังมากกว่าที่คิดไว้ การออกกำลังกายอย่างถูกวิธีจึงเป็นเรื่องจำเป็น นั่นทำให้อุปสรรคในการเพิ่มกล้ามเนื้อของผมพร้อมที่จะใช้รถบนถนนได้อย่างมั่นใจมากขึ้น และตอนนี้เราก็มากับรถ Mazda สอง สีเขียวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ฮะ อ๋ออ๋อโอเคครับอันนี้ไม่ใช่ลูกค้าเนาะโอเคครับงั้นก็เข้าเรื่องต่อ ผมคิดว่าถึงจะฝึกร่างกายมาดีขนาดไหนแล้วในเวลานี้ก็อาจจะยากเกินที่จะใช้รถข้ามสะพานไปได้เพราะโรคเกาต์ที่ขาขวาก็เริ่มออกอาการให้รู้สึกอาจเป็นเพราะไก่เมื่อคืนที่เราติดกระเป๋ามาจากร้านบุฟเฟ่ สะพานที่ทอดยาวออกไปทำเอาผมสับสนในเส้นทางเพราะถึงแม้ว่าตัวจะข้ามมาได้แล้วแต่สิ่งที่ผมเริ่มตระหนักขึ้นมาเมื่อครู่ก็คงจะเป็นตำแหน่งของวัดที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดตั้งอยู่ตรงไหนกันแน่ ซึ่งการข้ามสะพานมาอาจไม่จำเป็นด้วยซ้ำ แต่พอมาคิดให้ดีอีกทีก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะนี่มันเย็นแล้วคนเราจะมาใส่บาตรอะไรกันตอนนี้ และในความมืดมิดก็มีแสงสว่าง เพราะสุดท้ายผมก็เห็นวัดจนได้ซึ่งนั่นก็คงจะเพียงพอกับคำอธิษฐานให้ผมผ่านโรคเกาต์ไปได้อย่างปลอดภัย